เอาล่ะพี่ซีดเบเกตอนนี้เรากลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็มาอยู่กันใน Minecraft ของเรา part ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะนะ ก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปยังเออเขาเรียกว่า dungeon ใต้น้ำนะเบเกตก็ไป survey มาแล้วก็เจอพิกัดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ผมพิมพ์ไว้ใน ที เอส สาม หรือโปรแกรมพูดคุยของเรา ก็เดี๋ยวพี่พีจะเป็นคนขับนำพาผมไปนะนะเราไปตอนกลางคืนด้วยพี่พีระวังให้ดีนะเพราะว่าผีพายมันโหดมากเลยแหละตอนนั้นมีหรือเปล่าผีพายอยู่ข้างล่างมึงไม่เออระวังนะมันวิ่งเร็วมากเลยตีมันด้วยนะ
โอ้
พี่พี่รับกูก่อนเฮีย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูกูไป
เฮ้ยไปละไปเลยพี่พี
ให้กูนำเหรอเนี่ย
ใช่มึงต้องนำอ่ะเพราะกูไม่อยากกด F เยอะเดี๋ยวโปรแกรมมันผิดพลาดเบเกตทำอะไรอะเบเกตไม่มาด้วยกันเนอะ
ตั้งบ้านอยู่ปั๊มเพชร
พูดจริงพูดเล่น <laughs> พูดจริงหรือพูดเล่นเลยคำพูดของมึงแม่งระวังนะ
<laughs> พูดเล่น พูดเล่นเดี๋ยวไปด้วย
พี่พีไปถูกใช่ไหมไม่ได้มั่วใช่ไหม
เออไปถูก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 
เราต้องไปแต่บนทะเลเลยใช่ป่ะคือแม่งไม่ต้องปีนขึ้นไปอ่ะ
เออเราต้องปีน
โอ้เย่แล้วเราจะรอดกันเหรอวะกด
ต้องปีนอ่ะ โอ้โห
เอฟ ห้า ไว้นะเว้ยมุมมองบุคคลที่สามจะได้รู้ใครมาบ้างและแม่งมากันตอนกลางคืนทำไมวะไม่เป็นไรเดี๋ยวได้ก็เช้าแล้วล่ะ
เช้าเร็วอยู่แล้วไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ย
เสียงความตาย เสียงความตาย
<laughs> เฮียเฮียเฮียเชี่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 ย พี่มึงต้องตีตีตีมันหน่อยพี่ เราเรามีดาบเรามีดาบเป็นอะอะไรอะไร
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มันมาเต็มไปหมดเลยมึงต้องหาที่อยู่แล้วปุ๊บกูอยู่ที่สูงกูเห็นหมดเลยระวัง
ก็เจ็บ เฮ้ยเฮ้ยแม่งอย่าบอกนะมันจะไปเกิดใหม่อ่ะ
เฮ้ยมึงพลุนไปหมดเลย
โอ้โหสเกลสเกลเฮียเฮ้ยสเกลเฮียนี่ มึงจะยิงเขียงไปไหนวะ
มึงพลุนหมดตัวแล้ว
เออไอสัตว์แม่งลงมาลงมาพี่พี่ลงมาเร็ว
แป๊บนึงแป๊บนึงกูกำลังพยายามต่อเรือลงไป
โอ้ยเหี้ยนี่ยิงกูไม่หยุดเลยสัตว์แล้วยังได้ยิงมันด้วย แม่งเอ้
เอ๊ะ อะไรเพื่อนกูไอ้สัตว์
ย เออเออแหละโอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วตัวกู
แค่เริ่มกันมาจนไปกันนู่นแล้ว
พี่เราต้องใช้ช่วงเวลาเช้านี่แหละรีบไปให้เร็วที่สุดพี่ระวังไอ้เหี้ย creeper เหี้ย ไม่คิดจะหันไปตีมันเลยเออโอ้วิ่งได้แป๊บเดียวก็หิวแล้วแม่งเอ้ยซีรีส์ปัญญาอ่อน ทุกคนครับถ้าเกิดว่ามันเกิดอะไรผิดพลาดขึ้นมาหรือว่าแบบว่าเซิร์ฟพังอะไรแบบเนี้ยนะพวกผมจะไป อาร์ แอล Craft กันเวอร์ชันใหม่โอเคไหมไปแบบว่าไป mod กันเลย
เอางั้นเลยเหรอ
เออแม่งเราไม่ได้เอาเตียงมาด้วยนะเว้ย คือตายปุ๊บเรากลับเลยนะ <laughs> ไปเก็บทีพีเอาเตียงให้พวกพี่ก่อนว่า <laughs>
หาจุดไอ้นี่ทีหาจุด
น่ะพี่บีข้างหน้าข้างหน้าเบเกตว่าไปแล้วแล้วก็จะเล่นแบบว่า
ดิน
loop ลงไปตายรัวๆเอาของโอเคเปล่า
เราจะโกงอย่างนั้นเลย
ไม่โกงดิมันเป็นเทคนิคต่างหาก ไม่ได้เสกของแบบเบเกตเนี่ยเขาเรียกไอ้ขี้โกง
<laughs>
อะไรอะไร
พี่มึงจะวนไปไหน
มันตันอะ
ไม่รู้เหรอว่าการอ้อมของมึงเอ้ยอะไรอ่ะพี่ไม่รีบไปรีบไป
เฮ้ยอะไร เอา ได้ยังไงมันได้ยังไงได้ยังไง
ไปไปไป ไปไปก็รีบไปไปมันจะเล็งมันจะยิงแล้วมันจะยิงแล้ว แล้วจะเร็วเร็ว ไอ้เหี้ยมันยกปืนแล้วไอ้เหี้ยไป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 
ได้ไงวะ
แม่งกูไม่เคยเห็นมาก่อนเลยไม่เกต้องไม่เชื่อแนวมีมือปืนอยู่กลางแม่น้ำ
มือปืนมันเดินบนน้ำได้เกตมาเป็นซุปเลย
ขอร้องละทะเลอย่าตัดแค่นี้นะได้โปรด ขอร้องล่ะ ชิบหายแล้ววีเราต้องรีบไปเลยเฮียด่วนเลยพระอาทิตย์
มาดี ทะเลอยู่ไหน
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะมีพ่อมดอยู่ตรงนั้นน่ะระวังพ่อมดนะข้างหน้ามึงเลยพี่เสิร์ช
โอ้ ว้าวปุ๊บปุ๊บปุ๊บเฮ้ยตายจริงเนี่ย
เฮ้ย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 
เฮ้ ยเฮ้ยจบแค่นี้ แม่งกูเป็นแม่เลย
พี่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  เราเราเดี๋ยวกูเอาเตียงมาเราจะวาง
อะไร
safe กันตรงนี้ก่อนโอเคป่ะ
ไม่ไปเลย
เราจะไปเลยเบเกตว่ามาได้ไงอ่ะขี้โกงอ่ะเบ
เออเราจะไป
มาแล้ว
เกต
ผมมาแล้ว
เอาเอามาลุยแล้วเหรอ
มาลุยแล้ว
เฮ้ยแม่งมาลุยง่ายว่ะไปคือ
ไม่ไม่ไม่มีเรือให้ผม <laughs> ผมไม่มีเรือไม่ได้เอาเรือมา
เออแกแค่ว้าตามมาเหรอ
ไปไป
ไม่ได้ไม่ได้เอาเรือมาครับเดี๋ยวขุดแถวนี้
เดี๋ยวเสกก่อนบอกพี่ว่า
ขุดแถวนี้มันมีต้นไม้อยู่
มึงบังคับดีๆดิวะ
กูว่าทางนี้
เดี๋ยวมึงก็ตามไปแกอะไรมึงเนี่ย
ว่า
เฮียอะไรของมึงเนี่ย
ไม่กว่ามีการของกูอยู่
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ตามมาตามมา
เออแม่ภูมิจะ
เฮ้
เออ
ยไอ้เหี้ยไปเกณฑ์
สัตว์มันไม่ตรงวะแก
ไอ้เหี้ยมึงไม่เชื่อพี่กูเหรอ
เฮ้ยกำลังไปทางที่ถูกต้องว่ะ
เฮ้ยเสาสามเสาด้านซ้ายคืออะไรอะพี่พี่นั่นอะด้านซ้ายมือเราอะเห็นป่ะ
เออว่ะ อะไรจะทำเหรอแวะดิ
แม่งแวะดิคืออะไรวะ
โอ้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 
ตายแล้วเหรอไปเกณฑ์โดนอะไร
โอ้ผมโดนไทเดนมันปาไทเดนใส่ผมรัวๆเลยมัน
เฮ้ยไทเดนเฮ้ยเรือ
ไปกัน
โอ้
เออมันเป็นเรือนี่หว่า เฮ้ย เฮ้ยแม่งเลยเราถึงแล้วดิ
เฮ้ยเนี่ยเจอแล้วเนี่ยข้างล่าง
เราเราไปวางเตียงก่อนพี่
เฮ้ยวางบนเรือไหม
เออเออวางบนเรือไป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 นี่ตรงนี้เลยไปเก็บมันอยู่ตรงนี้อ้าวแล้วกูวางเตียงละนอน
เอาเลยวางเตียงเลย
ไอ้ไอ้โพชั่นยาหายใจใต้น้ำที่ผมให้ไปนี่ปลาปลาหมูได้นะ
บัฟเลย
มันอยู่แค่สามสิบวิอะ
บัฟ ฮะ
เฮ้ยอยู่แค่สามสิบวิแล้วเพิ่งมาบอกเนี่ยนะ
เราจะเข้าประตูหน้าเลยนะบุมแล้วก็พรวดทีเดียวถึงชั้นสุดท้ายเลยโอเคไหม
เฮ้ยเหี้ยแม่งก็เออเออเออได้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 แม่งกูติดบัฟลูปช้อน
โอเคเราจะไปกันอย่างเร็วเลย
บัฟ
Go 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 go
เราจะไม่สนอะไรทั้งนั้น
go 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 go.
ไอ้ตายห่าเลย แย่แล้วโอ้นี่เขายังไงอะ
ไม่ทันได้เข้าด้วยซ้ำ
ดีเป็นเราเป็นมัน
แม่งเราอยู่ข้างหน้าแล้วก็ตายแล้วไม่ได้ทำอะไรเลยอะ
เฮ้ยเรือไม่จอดเลย
หน่อยนะ
แม่งกูไม่เชื่อไอ้เหี้ย
พี่จังหวะนี้ไปเลย
ไปเลย ดำลงไป
บุ๋ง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 อู้อู้อู้
เออเข้าไปเข้าไปให้ได้เข้าไปให้ได้เดี๋ยวมันก็
อู้
มันก็ทำ
โอ้เย่ เอ้ยแย่แล้ว
เฮ้ยกูจะพยายามฆ่าแม่งมากที่สุดแม่งเราต้องลงไปฆ่ามันอ่ะมันมีจุดสปอนป่าวะแบบแบบเราเราฆ่าได้อ่ะหรือมันจะเกิดเรื่อยๆวะ
กูว่ามันเกิดเรื่อยๆอ่ะ เฮียกูไปก่อนละ <laughs> ไอ้เฮียมันไม่ไหวเว้ย
เฮ้ยไม่เข้าใกล้ไม่ได้เลยซ้ำทำไงดีวะธนูวะยิงธนูบนเรือได้ป่าวะ
กูมีธนูอยู่นะเรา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 ขึ้นมายืนบนเรือแล้วยิงได้เว้ยประเด็นคือจะได้ยิงไม่ได้เฮียแล้วเรือไม่จอดเต็มเลย
ไม่ไม่รู้อะไม่ไม่รู้
<laughs> โอเค
เฮ้ยไม่ไม่มีอะไรเลยเอ้ยเอ้าเชี่ย
จอดยิงนะพี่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 
เอาเลย จอดยิงจอดยิงยิงเลยยิงเลยยิงยิงให้หมดทุกตัว
วิ่งมันดึงมันดึงกูลงไปมันดึงกูลงไป
เฮ้ยทุกอย่างโอเคทุกอย่างโอเคขึ้นมาแล้วเราจะไปตั้งหลักบุม
ทุก ทุกอย่างโอเค
เราเราจะไปตั้งหลักกันตรงนู้น
เข้ามาดิ
อย่างโอเค
พี่เดินเรือเปล่าๆจอดอยู่
มึงดูดิหนึ่งลำเท่ากับความล้มเหลวหนึ่งครั้งเลย
แม่งลองลงไปเลยดิบุมกั้นใจกั้นใจกั้นใจลงไปเลย
ไป กั้นใจเฮียมึงอย่ากั้นใจอะไรอ่ะพี่มึงอย่าโชว์ความล้มเหลวให้เขาดูผ่านเรือแรงพกมากี่อันเนี่ย
Five minutes later.
เนี่ยเราลงตั้งแต่ตรงนี้นะแล้วก็ขุดไปหามันด้วยทำเป็นอุโมงค์ใต้ดินไปหามันน่ะ
แม่งเมื่อไหร่เราจะขุดวะ เราจะตอบลงไปเหรอ
แม่งเร็ว
แม่งมึงเลือกใช้วิธีที่โง่ที่สุดที่ซ้ำอะบูม
ไม่ไม่ไม่ กูเล็งอยู่ไอ้เหี้ยมึงต้องมาขุดตรงนี้เว้ยแล้วก็ตรงไป
เราจะขุดได้ยังไงอ่ะมันขุดใต้น้ำมันก็ไม่มีมันขุดได้ที่ไหนอ่ะ
มึงต้องขุดลงไปสองบล็อกแล้วกูจะอุดน้ำหลังจากนั้นมึงก็เอานี่เนี่ยอันเนี้ยไปไปเอาน้ำออกเพื่อมึงจะได้มีออกซิเจนหลังจากนั้นก็ลุยกันต่อ
อ๋อ มึงแม่งโคตรฉลาดเลยวะปะ ไหนรู้ไหน
นี่รูรูตรงนี้ก็มีนี่ที่กูขุดดิ
อ่าเออรู้รู้เอาขุดไป
ขอขออีกบล็อกนึง อ่ะพี่พี่ลงมา
เอาลงไป
เร็ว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 
ลงไป
เร็ว เร็วไอ้สัส
มันลงไม่ได้วะเออ
เร็ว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 เออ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 เรียบร้อยเรียบร้อย
เอา ไป เออ ไอ้บูมึงแม่งเก่งว่ะ
ทางไหนอะ <laughs> ทีเดียวเราหันหน้าไปทางไหน ไอพี่เราหันหน้าไปทางไหน
ขึ้นไปดูเดี๋ยวกูขึ้นไปด้วยขึ้นไปด้วยอ่า
อ่ะทีนี้มึงมึงดูว่าทางไหน
แม่งมึงอยู่ไหนอะ มึงอยู่ไหนวะ
<laughs> กูอยู่กูอยู่ใต้ตีนมึงตรงตรงที่ต่อมาไง
มึงอยู่ทางไหน เราต่อจากตรงไหนไปวะ
เอาไว้
บูม
ทำไมผมมาที่ที่ไหน
เอาไว้ไปเกต เราจอจากตรงไหน เออว่ะเออ
บูม ต่อจากบ้านมาเว้ย
เออว่ะเราไม่วางเตียงไว้ดีกว่า
ที่นี่ที่ไหน
บูมมึงกลับมาบ้างกลับมาก่อนมะ
Five minutes later.
วิธีว่ากูแม่งคงจะเป็นวิธีที่ฉลาดที่สุดในเกมนี้แล้วแหละไอ้เหี้ย
แต่ถ้า เดี๋ยวรอตอนเจอโดน debuff ขุดช้าก่อนแม่งผมหันหน้าไปดูตำแหน่งเลยว่ามันถูกหรือเปล่า
ถูกป่ะ
ถูกถูกไปเกตมาถูกร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้ามีมากกว่าร้อยพี่ก็ให้ร้อยละ
ถูกอยู่ถูกอยู่ ถูกถูกถูกอยู่ถูกอยู่
เห็นไหมดูดิ
เหี้ยขุดไปขุดมาแม่งกลับบ้านตัวเองที่โคตรเหี้ยเลย
แล้วก็มันเข้าใกล้ทีละบล็อกทีละบล็อกตอน
เฮ้ยนี่ไง
เนี่ยโดนแล้วตีชาแล้วเออ debuff ตี
นี่แหละ
เออว่ะตีโคตรช้า
ชา
เราเราอยู่เราขุดขึ้นเลยไหมตอนนี้เราอยู่ใต้มันพอดีเป๊ะๆเลยรู้
เลยว่ะ
ไม่ไม่เราแค่อยู่ใกล้เฉย
ไหม ไม่ใช่ไปเกตเราอยู่ใต้มันนะฮะ
แม่งหรือใช้ ที เอ็น ที
เออนั่นดิถ้าเป็นถ้ามี ที เอ็น ที ได้อยู่ <laughs> เดี๋ยวผมกลับไปเอาที่บ้านแป๊บเดี๋ยวมา
โอ้โหแล้วแม่งจะให้บัฟขุดช้ามาทำไมวะโอ้โหไม่ต่างอะไรกันเลยอ่ะไม่ต่างอะไรกับแม่งใช้มือเปล่าขุดเพชรเลยอ่ะเฮ้ยไปเกตมาแล้วว่ะ
อันนี้เอาไป
มึงจัดการอะไรบุม
อันนี้ไปเช็ค
สิบสามลูกอ่ะจะพอยาไส้เหรอวะ อู้รวมระเบิดเร็วจังอะระเบิดเร็วจังอะไอ้เหี้ยยังไม่ทันได้เตรียมตัวเลย
แม่งเปิดโคตรไว เปิดโคตรไว
โอ้ ไอ้ควาย ทำไมมันขุดเร็ววะ
แฮม
อ่าเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์แค่เอฟเฟกต์มัน bug เลย
อ๋อแค่เอฟเฟกต์นี่หว่าไอ้เหี้ยแอแอ
มันช้าไปเกินไปช้าไปเลย
มึงจะแอมเหี้ย แอมเหรอ แอม
โอ้ยคุณไม่ได้
แม่งผมไปทำ ที เอ็น ที เพิ่มดีกว่าเดี๋ยวมาโปรโมนี่ไป
แป๊บนึงพี่ขอจุดตรงนั้น เฮ้ย
ไม่ไม่ไม่เนี่ยเอานี่ไปจุด
ทนายฟูเหรอ
เอาธนูไฟไปจุด
ทนายฟู แม่งเอ้ยจะต้องใช้วิธีนี้จริงๆเหรอ
ใช่วิธีเลย
คิดว่าเราจะถึงไหม
คุณเดี๋ยวน้ำมันก็ลงมาแล้วเราก็ขึ้นไปได้
อ่ะปิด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 ตรงนั้นเลย ปิดมัน ปิดปิด
ปิดอะไร
แล้วมึงจะต่อขึ้นไปทำไมในเมื่อมึงไม่ปิดให้กูอ่ะ ไอ้เหี้ยเนี่ยต่อขึ้นไปทำไมวะ มึงจะทำให้มันลงทำไมวะในเมื่อปิดให้กู
ไม่กูไม่เห็นว่ามึงแบบแปะไปแล้วอ่ะปิด โอ้แล้วจะมา
อ่ะปิด
อ่ะปิด
ปิดข้างล่างปิดข้างโอ้โหยิงตรงไหนแล้วจะยิงตรงไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
ไปต่อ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 ไปต่อเรื่อยๆ
ไปต่อไปต่อ
อ่ะ
เราจะดิ่งขึ้นไปเลย
นี่นี่ไงนี่ถึงแล้วถึงแล้วไง
เฮ้ย
บล็อกมันบล็อกมันบล็อกมัน
โอ้
โอ้ยเหี้ย
โอเคทางนั้นก็ขุดขุดขุดมันมันที
เอออีกนิดเดียว
ที ที เอ็น ที ไม่น่าระเบิดได้ปะอันนี้
ลองลองดูลองดู
ไม่รู้เหมือนกันลองดู
อ่ะลองดูอ่ะ
ลองดูลองดู
พี่ <laughs> มันต้องมีอะไรรองพื้นก่อน
แป๊บนึงนะอ่ะ
เฮ้ย
ใกล้ได้แล้ว
ระเบิดโอ้แย่แล้วแย่
ฮะ เฮ้
มันฆ่ามันฆ่ามันไอ้
ย
เรา
ปักเตียเตียงเตียง
เราต้อง <laughs> เราต้องไปฆ่าบอส
เฮ้ยเดี๋ยวกูลงไปเฮียเฮียเฮียเราไล่ไว้ได้ผลไว้
แม่งเราต้องไปฆ่าบอสให้ได้เราต้องไปหาชั้นบอสอะที่ไม่ใช่ลูกน้องลูกน้องมันเกิดเรื่อยๆ
อืมฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันให้หมดทุกตัว
เฮ้ยพวกมันอยู่บนบกได้เออ
มันกำลังดิ้นมันกำลังดิ้นด้วยความเจ็บปวด
อืมเป็นแค่สัตว์น้ำแท้ๆ
มันเกิดลงมาเรื่อยๆเลยเอ้ยแต่ปล่อยมันคาไว้อย่างนั้นก็ได้นะมันขึ้นมาเราหาเราไม่ได้แล้วอะ
แล้วกูพุ่งไปหาสมบัติแล้วไง
โอ้
<laughs>
เฮ้ยลืมไปว่ามันเป็นน้ำ <laughs> แย่แล้ว
แย่แล้วกูตี
โอ้ยเหี้ยแม่งกูโดนเวทมนต์มันน่ะ
ใครวางบล็อกวะ
นี่ไงเรียบร้อยเฮีย โอ้ขึ้นขึ้นมาไปโอ้แย่แล้วเว้ย
ไม่ถ้าเราฆ่ามันอ่ะเรามันก็จะเกิดเรื่อยๆเว้ยบูมเราต้องหาไปทางอื่นเว้ยอย่าฝืนดิ
กูหากูหาอยู่ต่อให้มึงขึ้นไปได้มึงก็จะตายกับการดำน้ำอยู่ดีเว้ยนั่นคือสิ่งที่มึงจะเป็นโจเซฟ
ใช้เทคนิคโบราณ
ไอ้เหี้ย
ของหายใจใต้น้ำประตู
เออว่ะ
ประตูคือของหายใจใต้น้ำที่ดี
ประตูกันพลังจิตได้ไหม
ใช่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 
โอเคพวกมันก็ขึ้นมาถึงชั้นบนสุดแล้ว
กูเห็นต่อหน้าต่อตาเลยอ่ะแม่งพูดแล้วก็ตายเลยโอ้โหขึ้นมาแล้ว
กูขึ้นมาแล้วกูขึ้นมาแล้วกูขึ้นมาแล้ว กูเข้ามาแล้ว
เร็วเร็ว โอ้โอ้ โอ้
มันไม่มีอะไรอยู่แล้วแต่เราหายใจไม่ออกเว้ยโอ้
ไปกัน พี่ขอขอหายใจ
เออไปเก็บพี่ขอชุดหายใจใต้น้ำเลยดิ
ไม่ไม่ไม่นี่ไงมันมึงต้องมาลงมาอยู่ตรงเตียงไอ้ที่นอนเบเกตไม่ไม่ใช่ที่นอนไอ้เขาเรียกว่าอะไรวะประต
ประตูประตู
ู
อันนี้พี่ผมให้ประตูผมให้ประตู
ขออยู่ด้วยดิ
ผมให้ประตูผมให้ประตู
พี่หายใจไม่ออกผม ผมพี่หายใจไม่ได้โอ้ในนี้แม่งมีแต่น้ำมือ
โอ้
ใหญ่ โอ้โอ้โอ้
ขอขอขอหายใจด้วยดิขอหายใจขอหายใจเลย
แม่งมองมันมองเลย
มันมอ ง
มองละสามตัวเลยแสดงว่าข้างบนแต่เป็นทางถูกเพราะเพราะมันจะอยู่แถวจุดกึ่งกลางอะบอสต้องไปจุดกึ่งกลางให้ได้
ต้องมาให้ได้นะพี่
เฮ้ยผมจะขึ้นให้ได้โอ
เราต้องรอน้ำ
้
น้ำให้มันหมดอะพวกมึง
ขึ้นมาพี่บุ๋ม
ขึ้นมาเหรอ
ขึ้นมาขึ้นมาผมทางโอ้
ขึ้น ขึ้นไป
ขึ้นไปไหน <laughs> ตายไปแล้ว
นี่ไงรอดละรอดละ
เอ้ยโอ้เห็นปะเนี่ยเนี่ยถ้าไม่ใช่มันมันมองมันทะลุไม่ได้เห็นปะมันอยู่ข้างเรามันมองทะลุไม่ได้เว้ยไปกันไปกันไม่อยู่ด้วยไปกัน
ผมปิดปิดประตูให้มันบังให้
ไปแกพี่หายใจไม่ออกไปแก
I can't breathe
I can read โอ้แม่งเราจะมาเอาอะไรวะที่นี่มันมีอะไรบ้างวะ ที่นี่มันมีเหี้ยอะไรบ้างวะ
นั่นดิไม่รู้ผมเห็นพี่อยากมา
อ้าวมึงก็ไม่รู้อะ ไอ้เหี้ยกูจะมาเอาอะไรวะเนี่ย
เรามา Ocean Heart เปล่าทำให้ดำน้ำได้ตลอดไป
โอ้ยโอเชียนอนเนี่ย
เราอยากได้อะไรอย่างนั้นจริงๆเหรอวะ
เอาใจสมุด
ในหัวใจในหัวใจของมึงอะอยากได้อะไรอย่างนั้นจริงๆเหรอ
แต่ไม่ใช่ว่า Heart of Sea มันได้จากกล่องสมบัติอย่างเดียวเหรอมันไม่เกี่ยวกับที่นี่
เรามาที่ทำไมอ่ะไปแล้วไอ้เหี้ยกลับแล้ว
เดี๋ยวจะกลับแล้วมึงจะกลับแล้ว
ร้องแล้ว
จะกลับแล้วเออ
พ่นไฟอะไรไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วใจกูขุดทำเหี้ยอะไร
ไม่แล้วเรามาทำไม
ไอ้พวกกูจะมาทำเหี้ยอะไรไปเกิดมาพวกมีกับบอลลงไปก่อน
เรามาไว้นี่ไงเรามาเอาเรามาเอาฟองสบู่ไว้ซับน้ำฮะ
ไอ้ ไอ้พี่แล้วกูจะขึ้นยังไงกูจะขึ้นยังไงกูขุดไม่ได้
เรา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 มาเอาฟองน้ำไว้ซับน้ำเรามาเอาฟองน้ำ
ไอ้พี่กูขุดไม่ได้ ไอ้เหี้ยกูขุดช้าไอ้เหี้ย มึงลงมาก่อน
เรามาเอาฟองน้ำ
โอเค
ฟองน้ำทำอะไรได้อะ
ฟองน้ำดูดน้ำ
เฮ้ยเอามันฟองน้ำไอ้เหี้ยกูมาเพื่อสกอตไบรท์เหรอไอ้เหี้ย เฮ้ย พวกกูแม่ง King of Nothing ไอ้เหี้ยราชาแห่งการไม่มีอะไรเลย แม่งโคตรเสียเวลาเลยไม่รู้มาทำไมเหี้ย
Five minutes later.
เราจะไป stronghold ไหม
ไปฆ่ามันไหมไปฆ่ามันไหม
ไปฆ่าเหรอไปฆ่าอะไร
Ender Dragon เลย
เฮ้ยจะไปเลยอ่ะ
เออว่ะ
ผมผมหาจุด stronghold ไว้แล้วแต่แต่ว่ายังไม่ได้ขุดลงไป
ว้าวแต่ก่อนหน้านั้นแต่ก่อนหน้านั้นก็ต้องโอเคพี่ซีดเบรกเกตก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับรายการ
ผม mark เอาไว้
OPZ TV แล้วก็ Minecraft King of Nothing ของพวกกู แม่กูมาทำอะไรแม่งมาเพื่อสกอตไบรท์แผ่นเดียวเออก็สำหรับใครนะครับที่มากดไลค์กดติดตามพวกเราทุกคนก็ต้องขอบคุณขอบใจไปแต่ที่คิดจะนี้ครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บาย
บ๊ายบาย